สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องคริปโต 456 นะฮะ วันนี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงก็ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าแบรนด์ Finalmouse นั่นเอง ก็ก่อนอื่นเลยก็อยากจะอวดก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้ทำการกดไอ้ตัวเจ้า Finalmouse เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยผมอะยังไม่ได้ใช้จริงเลยนะ ผมอะมา อัดคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนที่จะลองใช้จริงๆ เพราะว่าปกติเนี่ยผมก็เล่นเกมพวก FPS อยู่แล้ว ก็เลยว่าวันนี้จะลอง เปรียบเทียบว่าหลังจากใช้ Finalmouse เนี่ย อิมของผมเนี่ยมันดีขึ้นแค่ไหน ก็อันนี้อาจจะเป็นคลิปนอกเรื่องไม่เกี่ยวกับ NFT เลยนะฮะ ก็ยังไงก็ ตอนนี้ก็อยู่ในเว็บของ Finalmouse เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วิธีการสั่งซื้อเนี่ย มันก็จะมีเป็นวันวันให้กดนะ ของ Finalmouse ครับ แต่ตอนนี้คือ ทุกเมาส์ของแบรนด์เนี้ยก็คือแบบเป็น คือโซเอาออกไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือผมอะติดตามมาตั้งแต่ตัวนี้เลยฮะ Tournament Pro เนี่ย ตัวนี้ผมก็มีไว้นะหนึ่งตัว แต่ว่าตอนนี้เอาไปให้น้องน้องทำบัญชีแล้ว แต่ว่าพวกรุ่นอื่นๆเนี่ยผมอะไม่ได้ซื้อ ผมมาซื้ออีกทีคือ Ultra Light 2 แล้วก็อันเนี้ยผมก็กดไม่ทัน Starlight 12 ก็เลยได้เป็นเจ้าตัวนี้แทน ก็คือตัวนี้นั่นเอง Starlight 12 Phantom มีสีเดียวนะฮะ แต่ว่า Finalmouse เนี่ยมีทั้งหมด 2 ขนาด ก็คือ small กับ medium คือผมอะปกติอะเป็นคนที่มือเล็กอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าแบบ อยากลองเมาส์อะไรก็ได้ที่แบบมันเป็น wireless แต่ว่ามันเล็กพอดีมือเงี้ย ผมก็เลยได้ทำการซื้อเจ้า Finalmouse ต่อคนอื่นมานะฮะ ส่วนราคาเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็คอมเมนต์ถามผมแล้วกัน เพราะว่านี่ผมซื้อราคา resale ผมกดในนี้ไม่ทัน ก็เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดู 2 อัน ความใหญ่นะฮะ ก็คืออันนี้เป็น Finalmouse อันนี้เป็น Logitech G Pro อันนี้สภาพจะแบบค่อนข้างแบบใช้งานหนักหน่วงไปหน่อย เพราะนี้ผมใช้มาก็เกือบจะปีหนึ่งแล้วฮะ เป็นอันนี้เป็นแบบ super light นะฮะ ที่แบบว่า lightweight อะฮะ ก็เราก็มาดูกันว่าทำไมถึงต้องเป็น Finalmouse ก็คือ Finalmouse เนี่ยมันมีตั้งแต่แบบนานมาแล้วแหละ แต่มันเพิ่งจะมาดังตอนที่ ยูทูบเบอร์ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ดิสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่ชื่อว่านินจานะฮะ ที่ช่องของเขาเนี่ย sub ไปถึง 5 ล้าน sub หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดูในทวิตก่อน นี่ โอ้โห stream ของเขาก็คือแบบ 17 ล้าน follower แล้วนะฮะ คนนี้เขาก็เป็นคนที่รีวิวเจ้าเมาส์ตัว Starlight เนี่ย ให้ผมได้ดูก่อนเลย ใช่แล้วผมก็ติดตามรอซื้อตัวนี้มาค่อนข้างนาน ก็ผมก็ได้ทำการถ่ายรูปให้แล้วว่าในกล่องมันมีอะไรบ้าง เนี่ยในกล่องของ Starlight เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดใบ Finalmouse นะฮะ แล้วก็จะมีตัว Wireless ตัวนี้ ของ Finalmouse เนี่ย Wireless ของมันเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่ามันจะเป็นแบบทรงกลมนะ แล้วก็จะมีสายของตัวเชื่อมระหว่าง Wireless กับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวสายตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปชาร์จแบตกับตัวเมาส์ด้วย เพราะว่าเมาส์เนี่ยมันต้องเป็นแบบชาร์จแบต แล้วก็มีคู่มือ ครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวจะไปยิงเขาเรียกอะไร aim lab ให้เพื่อนๆดูความแตกต่างแล้วกัน ว่าระหว่างLogitech G Pro กับ Finalmouse เนี่ย ความแตกต่างมันจะต่างกันมากน้อยแค่ไหน เอ้ยแต่ผมยังไม่ได้ต่อ Finalmouse เลยเดี๋ยวผมต่อ อุ้ย คลิปนี้ก็อาจจะแบบ นานหน่อยนะ ขอโทษด้วยทุกคน ปกติที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นเล่นของ Gridshot นะฮะ ไม่รู้ว่ารู้สึกเห็นพวกสตรีมเมอร์เขา ส่วนใหญ่เขายิงแต่ตัว Gridshot เนี่ยผมก็เลยเล่น Gridshot ตลอดเลย แต่ก็มีเล่น Spider Shot มีเล่นอะไรบ้างอยู่ เดี๋ยว ขอต่อเจ้าตัว wireless ของ G ไอ Superlight แป๊บนึงฮะ ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวรอเสียบแทน G Pro ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย G Pro อันนี้ไม่ได้ warm เลยฮะ ยิงแบบเรื่อยๆก่อน อุ้ยทำไมมันกระตุกวะเนี่ย ก็ G Pro สกอร์อยู่ที่ 94,000 นะครับ ผมขอไปดู OBS ก่อน โอเค ถือว่าเต็มจออยู่ โอเค ต่อไปเราก็จะมาลองตัว Finalmouse แต่ว่าเดี๋ยวผมขอ unplug ตัว G Pro ก่อน วิธีเปิดสวิตช์ของ G Pro เนี่ย เพื่อนๆอาจจะเห็นสวิตช์ตรงนี้นะ เนี่ยสวิตช์อันเล็กๆเนี่ยครับ คือพูดจริงๆนะ สวิตช์คือเมาส์แม่งราคาแพงอ่ะ มันควรจะแบบ ทำสวิตช์แบบดูดีกว่านี้นะ อันนี้คือผมไม่ค่อยชอบส่วนตัวเลยนะ ระหว่าง G Pro เนี่ยคือดูสวิตช์ของเขา ความแตกต่าง คือถ้าให้เลือกตรงๆ ผมว่า G Pro เรื่องสวิตช์นี่น่าจะ สวิตช์เปิดปิดน่าจะ ดีกว่าเยอะเลยนะ อย่างนี้ผมลองใช้ Finalmouse ตัวนี้ดู โห โห โหมันเบามากเลยเพื่อนๆ โหผมมองไม่ทันเลยนะผมพูดตรงๆมันเร็วมาก อือหือ อือหือ คือมันเร็วไปหน่อยหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะต้องใช้ความเร็วนี้ปะ เออต้องใช้ความเร็วนี้เดี๋ยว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 ขออีกรอบขออีกรอบ เมื่อกี้ผมใช้ความเร็วที่แบบแม่นั้นคลิปนี้น่าจะยาวนิดนึง ขออภัยด้วยครับ ขอยิงอีกรอบ โหถ้าแบบปวดตามากตอนนี้คือแบบ ปวดตาสุดๆเพื่อนๆ คือผมแทบจะแบบไม่กระพริบเลยนะตอนนี้คือแบบ ไม่มีเวลาพักเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าเมาส์ตัวนี้เนี่ยครั้งแรกที่ผมเพิ่งจับมารีวิวเลยแบบยังไม่ค่อยถนัดมือ ผมใช้ระดับ2น่าจะอันนี้นะ รวมๆแล้ว ผมมองว่า ผมให้ Logitech G Pro ดีกว่านะแล้วก็ รู้สึกว่าราคาเมาส์นี้นี่ยังก็ น่าจะได้เรื่องแค่แบบซื้อมาแล้วไม่ขาดทุนมากกว่า แล้วก็รูปความสวย แต่ถ้าพูดตรงๆสำหรับคนมือเล็กอย่างผมผมว่า Finalmouse กินขาดนะฮะ เพราะว่าเขาทำไซส์ออกมาสำหรับคนมือเล็ก เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมได้ number อะไร อ๋อใช่ลืมอย่างหนึ่งเลย คือ ตัว Finalmouse เนี่ยเขามีอันนี้ให้ด้วย ใบ Certificate มันก็จะเกี่ยวกับพวกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมัน เขียนอธิบายเกี่ยวกับพวกดีไซน์อะไรเงี้ย สำหรับออกแบบมาเพื่อแบบคนที่ เล่นเกมโดยเฉพาะหรือว่าคนที่แบบทำงานอยู่ใน PC อะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวเปิดตัวบอมเพิ่มแล้วกัน ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ